โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee ครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ น้ำตกตาดขามอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับพื้นที่นี้อยู่ในพื้นที่ตำบลนางัวอำเภอบ้านแพงน้ำตกตาดขามนี่ก็เป็นที่เที่ยวสำคัญอีกที่หนึ่งของจังหวัดนครพนมนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับวันนี้ก็วันอังคารนะครับที่ 4 สิงหาคม 2563 ซึ่งเมื่อ 2 วันก่อนวันที่ 1 กับ 2 เนี่ยฝนลมเข้าพายุเข้าเยอะเลยแล้วก็ตอนนี้น้ำตกตาดขามมีน้ำเยอะมากเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับอันดับแรกเรามาดูตรงด้านทางเข้าก่อนว่าน้ำตกตาดขามท่านจะมาถึงปุ๊บเนี่ยท่านจะต้องไปที่ไหนก่อนนะครับ น้ำตกตาดขามเนี่ยตรงด้านทางเข้าจะมีร้านขายของที่ผมจะพาไปดูร้านขายของนะแต่ตอนนี้มาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับเป็นจุดขายบัตรนะครับของน้ำตกตาดขามเนาะ มีทางเจ้าหน้าที่ของหน่วยพิทักษ์นะครับอุทยานแห่งชาติภูลังกาจะมาอำนวยความสะดวกแก่ทุกท่านนะครับแล้วก็ขายบัตรเนาะ
ที่ศรีอำพรค่ะ
พี่ศรีอมพรนะครับพี่ศรีอมพรนะฮะคนนี้นะครับตรงนี้จุดคัดกรองพี่
สมบัติอุปเสน
สมบัติอุปเสนนะครับท่านนี้นะครับ จะอยู่ประจำจุดคัดกรองนะครับยิงหน้าผากเอ่ยลงทะเบียนเอ่ยนะครับมีเจลล้างมือให้เนาะทีนี้เรามาถาม พี่ศรีอมพรก่อนว่า ค่าเข้าอ่ะ มันราคาเท่าไหร่ นะครับ
ค่าเข้านี่ถ้าเป็นบุคคลคนละ20 บาทค่ะ ผู้ใหญ่นะคะ20 บาทเด็ก10 บาทค่ะรถยนต์30ค่ะรถมอเตอร์ไซค์20 บาท แล้วก็ถ้าต่างชาติผู้ใหญ่นี่200ต่างชาติเด็ก100ค่ะจะคิดเป็นบุคคลค่ะ
เป็นรายคนนะครับ
เป็นคิดเป็นรายบุคคลนะคะก็ถามตรงนี้ละค่ะถ้ามาถึงก็แนะนำเลยค่ะว่าถ้าจะเข้าไหมถ้าเข้าก็เล่นน้ำไม่ได้นะคะห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในอุทยาน
ฮะ เล่นน้ำไม่ได้ครับ
ค่ะยังเล่นน้ำไม่ได้ค่ะเพราะอยู่ในช่วงโควิดนะ
อ๋อ
มัน
โควิดนะครับยังเล่นน้ำไม่ได้นะครับ
อ่า
ไปชมความสวยงามของน้ำตกนะครับ
ชมได้ค่ะความสวยงามนะคะชมได้แต่ว่า
กินวิวเนาะช่วงนี้คนหลายบอกครับ
ค่ะ คนกับโบราณปันไดค่ะ
นิดหน่อยล้อมแหลมล้อมแหลมเนาะเล่นน้ำไม่ได้เนาะ
ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะเล่นน้ำยังไม่ได้ค่ะ
<laughs> เล่นน้ำไม่ได้นะครับส่วนเวลาปิดเปิดนะครับด้านนี้ นะ เปิด 8 โมงปิดบ่าย 3นะครับ ปิดเข้านะบ่าย 3นะครับท่านที่อยู่ข้างในก็สามารถออกมาก็ มันก็ไม่น่าจะไม่ควรจะเกิน5 โมงนะครับเพราะว่าทางอุทยานก็จะปิดเวลาปิดแล้วเขาก็จะต้องเคลียร์เรื่องขยะเรื่องของในพื้นที่ด้วยนะครับสำหรับท่านที่มาเที่ยวเนาะ ตรงด้านนี้นะครับสรุปตรงด้านนี้เป็นจุดจำหน่ายบัตรนะครับตรงนี้จุดคัดกรองนะครับถ้ามาถึงยังไม่กล้าถามเจ้าหน้าที่หรือยังไม่กล้าคุยกับท่านก็ ตรงนี้นะครับ ช่วงไวรัสโควิดนะครับ ในอุทยานนี้เขาก็ห้ามนำสัตว์เลี้ยงนะครับต่างถิ่นเนาะพวกขยะที่ทำด้วยโฟมก็ไม่ควรจะนำเข้ามานะครับเขาห้ามเลยดีกว่าทีนี้เรามาดูตรงที่ด้านร้านขายของนะครับ ปกติแล้วนะครับปกติแล้วน้ำตกตาดขามเนี่ยตรงทางเข้าน้ำตกตาดขามจะมีการจัดที่ให้ ร้านค้าภายในชุมชนเนี่ยมาขายจำหน่ายสินค้าขายของนะพวกอาหาร นะครับเครื่องดื่มอย่างเช่นพวกน้ำอัดลมน้ำเปล่าสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับก็จะเป็นร้านแต่ว่าวันนี้ เขาไม่ได้มาขายมั้งร้านหนึ่งนะก็มีอีกร้านหนึ่งอีกอย่างวันนี้ที่ผมมานะครับเป็นวันอังคารซึ่งไม่ใช่วันหยุดเนาะ น้ำตกตาดขามที่ขึ้นชื่อก็จะมีไก่ย่างนะครับแล้วก็ปลาเผาเนาะ และ ไฮไลท์นะครับก็คือ ส้มตำตาดขามนะครับตำบักหุ่งนะครับ นี่นะ ร้านนี้เป็นร้านน้องปูเป้นะครับปีนี้นะ2563เนี่ยนะช่วงนี้คือร้านอีกข้างหนึ่งนะได้รับทราบมาว่าท่านไม่ได้มาเปิดร้านนะครับก็เหลือร้านนี้ร้านเดียวนะเมื่อท่านมาปุ๊บปีนี้ท่านก็มาที่ร้านนี้เลยนะครับดิ่งปุ๊บมาน้ำตกตาดขามถ้าท่านจะเอาไก่ย่างเอยส้มตำเอยอะไรเข้าไปกินนะท่านซื้อที่ร้านนี้ได้เลยนะครับราคาก็กันเองนะครับสำหรับท่านที่จะมาเที่ยวเนาะซื้อเข้าไปกินได้นะครับ มาดูบรรยากาศภายในร้านไหม นี่นะครับด้านในร้านท่านยังถ้าท่านจะเข้าไปกินข้างในก็ซื้อเข้าไปกินข้างนอกก็มีให้นั่งนะครับมีโต๊ะให้นั่งหลายตัวนะ
เดี๋ยวเขานั่ง เดี๋ยวเขาว่าโอ้ยคุณลุง
อาทีนี้เราก็จะมาสั่งของแล้วไก่อันนี้ ตัวเท่าไหร่ครับนี่
120 130จะมีสองรุ่น
ตัวใด120ครับ
120จะตัวเล็ก
อันนี้ 120อ๋อครับ
120จะตัวเล็กถ้าเป็นไม้ก็ไม้ละ80
อันนี้120นะครับ
แอน120 130ปกติ
130ก็ตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะครับ
จ้าตัวใหญ่กว่านี้หน่อย
อันนี้ก็เป็น
เป็นไม้
ไม้ละ
80 จ้า
80 บาท
มันจะครึ่ง
ปลาเลยครับ
ปลา150มันตัวใหญ่
ปลา150มีผักมีอันนั้นเป็นชุดเลยเนาะ
ไม่มีจ้ะ
เป็นปลาอย่างเดียวเนาะ
ปลากับน้ำจิ้ม
ปลากับน้ำจิ้มปลาเผากับน้ำจิ้มนะครับส้มตำตำมะฮุ่งนะครับครกละ
แล้วแต่จะสั่ง
อ๋อตามสั่งเลย
ตามสั่ง
เริ่มต้นนี่ก็
50 60แค่นี้หยุดแค่นี้40
อ๋อ ไม่เกิน
ไม่เกิน 60ถ้าธรรมดาก็40
60
50 แล้วประมาณ
โอเคงั้นผมเอาไก่ตัวนึงครับ
จ้า
ตัวนี้ไก่ตัวนี้ ปลาตัวหนึ่ง
แม่
ส้มตำ ข้าวปุ้น
ปุ้นหนึ่ง
ขนมจีนนะครับหนึ่งเนาะเดี๋ยวเข้าไปกินในน้ำตกกันครับ
ปลาหนึ่ง
ครับไก่หนึ่งปลาหนึ่ง ตำหนึ่ง
จะมีถ้วยมีจานไหม
ข้าว ปุ้นหนึ่งบะหมี่ครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วการซื้อของกินนะครับ ตอนนี้เราจะซื้อของกินเข้าไปกินนะเลิกงานเราก็มาเที่ยวเนาะ ไม่ใช่อะไรหรอกคือผมเห็นว่าฝนตกเยอะ แล้วน้ำเยอะก็เลยอยากประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ขึ้นชื่อเหมือนกันอีกที่หนึ่งเลยนะน้ำตกตาดขามเนี่ย ถ้าพูดถึงน้ำตกในจังหวัดนครพนมก็ตาดขามนี่นะครับที่หนึ่งเนาะ ก็ ที่ผมซื้อไปก็มีไก่ย่างมีปลาเผามีส้มตำมีของกินเล็กๆน้อยๆส่วน จานนะครับที่นี่เขาไม่ให้เอาโฟมเข้าไปเนาะจานเราก็ มัดจำมาเนาะเช่าจานนะ100อ๋อฮะมีลิงแล้ววะ เมื่อสักครู่นะครับเจ้าหน้าที่แจ้งว่าระวังลิงด้วย <laughs> ตรงนี้ลิงลงมาเยอะนะครับเขาจะรู้นะว่าช่วงนี้ช่วงที่มีน้ำเยอะๆนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับเขามีของกินเนาะนักท่องเที่ยวหลายท่านก็เอา อาหารเอาอะไรให้ลิงกินเนาะ มันก็จะลงมาเยอะหน่อยช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ถือว่าน้ำเยอะนะครับ ระวังลิงแย่งอาหาร ถ้าท่านเข้ามานะครับก็จะเจอป้ายนี้เลยระวังลิงแย่งอาหารนะตรงข้ามกับป้ายด้านนี้นะครับเป็นห้องน้ำเนาะเขาจะจัดแยกส่วนออกมาจากบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวด้านหน้านะครับมีห้องอาบน้ำด้วยนะนี่วันธรรมดาช่วงเลิกงานใหม่ๆนะตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆแล้ว ตรงนี้เขาให้ใช้รถวิ่งเป็นทางวันเวย์นะครับเข้านี่ออกนู่นด้านนี้เป็นสำนักงานหน่วยพิทักษ์อุทยานนะครับ แล้ว ทางด้านน้ำตกนะครับทางด้านน้ำตกก็จะมีศาลาแยกให้ท่านนั่งด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะไปนั่งตรงริมน้ำเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นเบอร์นะครับสายด่วนแจ้งเหตุฉุกเฉินนะภัยธรรมชาติเอ่ยนะ1362กับ1669นะครับอุบัติเหตุเนาะ ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะตรงบริเวณน้ำตกตาดขามนะครับจากตรงที่ขายบัตรผมเดินเข้ามานะใช้ระยะทางประมาณ 300 เมตรนะครับ 200-300 เมตรก็มาถึงแล้วตรงนี้นะครับน้ำตกตาดขามเนาะสำหรับบริเวณน้ำตกตาดขามนะจะเป็นลานกว้างให้ทุกท่านสามารถนั่งชมทัศนียภาพอันสวยงามของน้ำตกตาดขามนะตอนนี้นะครับเขา ยังไม่ให้เราเล่นน้ำซึ่งน้ำใสมากๆพอไม่มีคนเล่นน้ำปุ๊บน้ำโคตรใสเลยบอกเลย ทัศนียภาพต่างๆพื้นทรายราบเรียบนะครับ ขยะไม่มีนะครับด้านในเนี่ย บริหารจัดการดีมากครับ อุทยานแห่งชาติภูลังกาครับ สวยไหมเดี๋ยวมาดูน้ำตกกันครับ เป็นไงน้ำตกตาดขามครับ สวยมาก เห็นตรงน้ำตกตาดขามไหมจะมี1ชั้น2ชั้น3ชั้นชั้นที่2อ่ะตรงด้านล่างของน้ำตกนะครับ จะสามารถเข้าไปนั่งเล่นได้นะมันเป็นโพรงนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับมาชมทัศนียภาพอันสวยงามของที่นี่นะครับน้ำใสปิ้งเลยมองเห็นพื้นเพราะเราเล่นไม่ได้คนเล่นไม่ได้ปุ๊บเนี่ย น้ำก็เลยใสมากไม่มีใครไปกวนให้ ฝุ่นละอองมันคลุ้งขึ้นมานะครับ สวยป่ะ โคตรสวย ให้ดูภาพชัดๆแล้วกัน ครับเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนกลับบ้านเนาะ ก็มีของที่เราซื้อมานี่แหละที่นั่งก็มีนี่พิซซ่าของร้าน
บายกุ้ง
พิซซ่าบายกุ้งเหรอ
ซอยใบกุ้ง
เมน พิซซ่าบายกุ้งนี่มี2หน้านี่เหรอ
ปกติก็จะมีหลายหน้านะครับแต่ที่เอามานี่ก็คือหน้าซีฟู้ดแล้วก็จะเป็นฮาวายเอียนนะครับ
ซีฟู้ดอันไหนซีฟู้ด
ซีฟู้ดจะเป็นตัวด้านบนนะ
โอ้ซีฟู้ดมีอาหารทะเลนะครับ
ครับจะมีกุ้งมีหอยมี
อ๋อ
ปูอัดนะครับ
อันนี้
ส่วน เป็นฮาวายเอียนนะจะมี สับปะรดมีไส้กรอกแล้วก็ แฮมครับ
โอ้โหแล้วมีบริการส่งไหมครับ
ปกติก็จะมีบริการส่งในพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านแพงนะครับไม่มีคิดค่าบริการส่งครับ
อำเภอบ้านแพงนครพนมนะครับแล้วก็พิซซ่ามีขนาดมีกี่ขนาด
พิซซ่าจะมี SML
Large L 139 M 49 S 59 นะครับ 3 ราคานี้เนาะสั่งได้นะครับ มีโปรโมชั่นไหม
ช่วงนี้นะครับถึงวันที่ 16 เดือนสิงหานะครับ ถ้าซื้อครบ 99 บาทขึ้นไปนะครับ จะมีสิทธิ์แลกซื้อไซส์ขนาด 6 นิ้ว จะแลกซื้อในราคา 49 บาทนะครับ
49 บาทนะครับ ถึงวันที่ 16 สิงหา ถ้าซื้อครบ
99 บาท
99 บาท ภายในวันที่ 16 สิงหานี้สามารถแลกซื้อไซส์ S นะครับ ในราคา
49 บาท
49 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวยังไงค่อยมาดูน้ำตกกันอีกทีครับ แมน
ครับ
พิซซ่ากินกับตำมะฮุงได้บ่แมน
พิซซ่านะครับอยากจะบอกไว้เลยว่ากินกับอะไรก็อร่อยนะครับ กินกับอะไรก็อร่อย
กินกับส้มตำได้ไหมพิซซ่าเนี่ย
ได้เหมือนกันครับไม่ว่าจะ
เหมือนกัน เหมือนกันลองดูนุ้ยนุ้ยลอง นี่นะครับพิซซ่านะ เดี๋ยวดู นี่ส้มตำ โอ้โห
ชวนใส่แล้ว
โอ้โห
เป็นไงบ้าง
อร่อยไหมครับ
แซ่บไหม
แซ่บเนาะ
คือผมลองมาแล้ว
โอ้ลองมาแล้วผมลองมาแล้ว
ผ่าน
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อ๋อโอเค ครับตรงนี้เป็น สะพานทางเชื่อมเพื่อที่จะเดินไปที่น้ำตกนะครับ นี่เป็นสะพานแบบสะพานแขวนเนาะใช้สลิงเส้นใหญ่แขวนนะครับ เนี่ยห้ามลงเล่นน้ำช่วงนี้เขาห้ามลงเล่นน้ำนะครับเพราะว่าเป็นช่วง ของการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อยู่นะครับ สะพานนี้ก็จะข้ามห้วยเล็กๆต่อลงไปห้วยขามของตำบลนางัวนะครับนี่เขย่าหน่อยนะ ไม่รู้ภาพมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตอนเดินปุ๊บมันจะเขย่าเขย่านะฮะ มา โอเค เมื่อท่านเดินมาจนถึงสุดทางสะพานนะครับด้านขวา ก็จะเป็นทางไปที่วัดนะครับ วัดนะจะเป็นวัดนะครับมีพระอยู่นะวันนี้เราจะไปด้านทางซ้ายนี่ก่อนเพื่อที่จะไปดูที่น้ำตกก่อนนะ คลิปนี้ผมจะแนะนำตรงน้ำตกก่อนนะครับ ตรงด้านนี้เป็นทางเดินเลาะด้านข้างน้ำตกนะครับ ท่านที่มาก็ให้ ระวังลื่นด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ชื้นมีตะไคร่น้ำนะครับเกาะตามหินเนาะ เดินมาท่านอาจจะลื่นได้นะครับ เวลากระแทกมานะพื้นมันเป็นหินนะฮะมันก็จะเจ็บ มากหน่อยนะครับ <coughs> นี่ มาครับมาครับ น้องนิกตากล้องเขาบอกว่าตรงนี้จะสวยกว่า เสียงอาจจะดังหน่อยนะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะแต่ผมจะพูดดังๆเข้าไว้แล้วกัน สวยไหมครับ
สวยค่ะ
สวยค่ะ มาจากทางไหนนะครับ
บึงกาฬค่ะ
จากบึงกาฬเนาะนี่มาจากที่บึงกาฬก็มีอ๋ออยู่ที่นี่แหละครับ
แล้วมาจากทางไหนคะ อ๋อค่ะค่ะ
ครับผม
รีวิวเหรอคะ
ครับผม
อันนี้ก็รีวิวไปลงเพจเหมือนกัน
เอาละครับโอ้เพจอะไรครับ
การท่องเที่ยว
บึงกาฬท่องเที่ยวเนาะ
อ่า
ของผมช่อง Mr.Angyee นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับสำหรับการพาเที่ยวชมน้ำตกตาดขามวันนี้ ผมก็จะขอจบลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เสียงดังนะ ผมก็จะพยายามพูดเสียงดังๆเข้าไว้ก่อนละกันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามนั่นเองนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในครั้งต่อไป ทันทีที่พวกเราเอาคลิปลงปุ๊บท่านจะได้ดูเป็นคนแรกเลยนะครับ อันนี้ก็สำหรับท่านที่ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็ท่านที่ติดตามทางช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับเที่ยวทั่วไทยไปกับพี่แองยี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผู้คนทั่วไปนะครับได้ทราบด้วยว่าขณะนี้น้ำตกตาดขามอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมเนี่ย น้ำเยอะเลยด้วยสวยด้วยสามารถมาเที่ยวมาชมได้นะครับ ช่วงนี้ก็คือยังไม่ให้เล่นน้ำเนาะก็เข้าใจอยู่ว่าอยากจะมาเล่นน้ำเราก็ระมัดระวังช่วยกันนะครับ การแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด มันน่ากลัวนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับผม
สวยอยู่นะ แต่ต้องขึ้นชั้นบนอีกนะ